ช่วงโต๊ะข่าวร่วมทางร่วมธรรม สนับสนุนรายการโดย
VTAS GPS ทุกการเคลื่อนที่ของรถจะอยู่ในมือคุณ สนใจติดต่อ 098 936 1800
นมัสการสังเวชนียสถาน 4 ตำบล ณ ประเทศอินเดียเนปาล 8 วัน 7 คืน โดยสายการบินไทยสมายบินตรงสู่พุทธคยา ในราคาพิเศษ สนใจโทร 097 164 4535 083 626 1794 แคลทิเลตแคลเซียม LTO เน็ตพลัสคอลลาเจน แคลเซียมพิเศษดูดซึมได้ถึง 95%ไม่ทำให้ท้องผูก สนใจโทร 095 365 5299 095 365 5300
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร่วมทางร่วมธรรมนะคะ วันนี้ประจำวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 รับชมรายการร่วมทางร่วมธรรมได้ทุกๆเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะคะ ในวันนี้ค่ะก็มีสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพให้ท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพบกับรายการในเต็มรูปแบบของเรานะคะ ก็อยากให้ทางดร.ภูมินะคะ ช่วยแนะนำช่องทางการรับชมของรายการร่วมทางร่วมธรรมนะคะ
ครับสามารถรับชมได้ทางกล่อง GMM Grammy นะครับ GMM Z นะครับที่ช่อง 175 กล่องสัญญาณ PSI ที่ช่อง 239 กล่อง CTH ช่องหมายเลข 870 กล่อง InfoSat กล่อง ThaiSat กล่อง IdeaSat และกล่อง Leotech ที่ช่องหมายเลข 189 นะครับ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ท่านผู้ชมยังสามารถชมผ่านมือถือของท่านได้นะคะ ที่ www.stationg.com/wbtv นะคะ หรือชมสดเว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ www.wbtvonline.com หรือจะร่วมเสนอแนะคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ที่ Facebook ก็ได้นะคะ ที่ www.facebook.com/thailand Thailand Taxi Magazine นะคะ ค่ะ แล้วก็หรือจะที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 085 344 7343 หรือ 026757696 ค่ะ อันนี้ก็เป็นช่องทางการรับชมร่วมทางร่วมธรรมของเรานะคะ ในช่วงแรกค่ะ ก็วันนี้เรามาพบกับสุขภาพดีกับ Vice นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีเรื่องเกี่ยวกับความงามกันนะคะ วันนี้ความงามที่เป็นสาระสำคัญเกี่ยวกับบทความดีๆ ในเรื่องความงามมีอะไรคะ เราจะแนะนำให้รู้จักกับคุณพลอยชมพูเมงสุวรรณนะคะ เป็น นักกายภาพบำบัดนะคะ โรงเรียนสอนดูแลผิวพรรณเอม และก็ผู้เชี่ยวชาญ ด้านความงามและก็สกินแคร์ จากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็เป็นคุณสุชาดาเกตก้านนะคะ ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ วันนี้มีสาระสำคัญอะไรที่เกี่ยวกับบทความสุขภาพเรื่องโลชั่นบำรุงผิว ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะในเวลาที่เราควรทาโลชั่นบำรุงผิวกันนะคะ ค่ะ ในช่วง การที่สาวๆนะคะอยากจะมีผิวที่มีความชุ่มชื้นสุขภาพดีนะคะเราควรจะ ทาครีมบำรุงในเป็นเวลานะคะเวลาที่เราจะมาแนะนำเนี่ยเราจะมี4เวลาที่เราจะมาแนะนำกันค่ะในช่วงเวลาแรกนะคะก็คือช่วงเวลาหลังอาบน้ำค่ะหลังอาบน้ำเนี่ยนะคะก็คือเป็นเวลาที่รูขุมขนของเราเปิดนะคะฉะนั้นเราควรทาบำรุง ด้วยโลชั่นหรือครีมบำรุงเนี่ยเป็นอย่างมากที่สุดเลยค่ะมันจะช่วย เพิ่มประสิทธิภาพทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นมากที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วงที่2นะคะที่จะแนะนำนะคะก็คือช่วงก่อนนอนค่ะก่อนนอนนะคะก็คือจะ ผิวของเราเนี่ยจะมีการซ่อมแซมมีการบำรุงผิวในระหว่างที่เรานอนยิ่งในช่วงเวลาที่เรานอนเนี่ยเป็นห้องแอร์นะคะเราควรจะทาครีมบำรุงเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นเมื่อเวลาเราตื่นมานะคะผิวของเราก็จะได้รับความสดชื่นชุ่มชื้นค่ะ ช่วงที่3นะคะก็คือแนะนำสำหรับสาวๆที่ทำงานในออฟฟิศเลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราทำงานในออฟฟิศใช่ไหมคะผิวของเราเนี่ยจะสูญเสียน้ำ
ค่ะ
ไปกับแอร์นะคะก็คือจะทำให้ผิวหยาบกร้านแห้งกร้านค่ะฉะนั้นเราก็แนะนำให้สาวๆเนี่ยนะคะทาครีมบำรุงโลชั่นเนี่ยค่ะระหว่างวันเพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ช่วงสุดท้ายนะคะที่เราจะแนะนำท่านผู้ชมนะคะก็คือช่วงเวลาที่เราจะออกไปข้างนอกค่ะการที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยเราจะต้องพบเจอ สภาวะของรังสี UV มลภาวะ ที่พิษแล้วก็แสงแดดนะคะเราก็แนะนำให้ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะทาครีมบำรุงแล้วก็ทาครีมกันแดดก่อนที่จะออกจากบ้านค่ะ
อื ก็นับว่าการทาโลชั่นบำรุงผิวเนี่ยก็มีความสำคัญเป็นช่วงเวลาเลย
ใช่ค่ะ
มันแตกต่างกันยังไงว่าเราเลือกใช้ครีมที่แต่ละช่วง มีความเข้มข้นต่างกันหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็คือถ้าสมมุติว่าในช่วงหลังอาบน้ำหรือเวลาก่อนนอนนะคะเราทาครีมบำรุงเข้มข้นได้เลยเพราะว่ามันจะไปช่วยบำรุงช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เวลาเราทาโลชันกันแดดอะค่ะ ในเวลาเราออกจากบ้านเงี้ยค่ะก็ไม่ควรที่จะเหนอะมากเพราะว่าเรามีเหงื่อออก
ค่ะ
ใช่ระหว่างวันนะคะก็คือมันก็จะเหนอะหนะไปเราก็ต้องเลือก
อืม แต่เราควรต้องทาครีมกันแดดทุกครั้งทุกวัน
ใช่ ใช่ค่ะไม่ว่าจะออกไปข้างนอกหรือว่าจะอยู่ในออฟฟิศอยู่ที่ทำงานจริงๆแล้วเราก็ควรทาครีมกันแดดนะคะเพราะว่า
อ๋อเหรอคะ
ไม่ว่าจะแสงไฟหรือว่าไม่ว่าจะแสงอาทิตย์ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันจะเป็นรังสี
ใช่
UV ที่จะทำลายผิวของเราได้ค่ะ
ค่ะก็วันนี้อย่างที่ท่านทุกท่านเห็นก็เป็นภาพของรจนานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สอนอยู่ในโรงเรียนสอนการดูแลผิวพรรณหรือสอนสปานั่นเองนะคะ ค่ะก็นี่ก็เป็นช่วงแรกของรายการนะคะที่เกี่ยวกับสุขภาพดีกับไวส์พบกับบทความดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความงามและก็ผิวพรรณนะคะช่วงต่อไปค่ะไม่อย่าพลาดนะคะคือรายการของเราเนี่ยจะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนสอนดูแลผิวพรรณนะคะชื่อโรงเรียนสอนดูแลผิวพรรณเอมนะคะซึ่งมีมานานแล้วกว่า 20 ปีนะคะ
ใช่
25 ปีนะคะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราลองกลับมาติดตามรับชมกันค่ะ
สนับสนุนรายการโดยมูลนิธิเพื่อคนขับรถแท็กซี่ Taxi Driver Foundation
พรมปูพื้นรถยนต์เข้ารูป 5D เซย่าออโต้ไทยแลนด์จำกัด สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0837190123 0858295106 และ 0617265588
โรงเรียนสอนดูแลผิวพรรณเอม โรงเรียนสอนเพื่อเทคนิคการทำสปาอย่างครบวงจรกว่า 20 ปี เรียนจบเปิดสปาได้ทันที เลือกเรียนได้ทั้งประกาศนียบัตรในประเทศและต่างประเทศ ทำงานได้ทั่วโลก สนใจติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 092 012 8920
สหกรณ์เป็นของท่านบริการเป็นของเรา รวดเร็วปลอดภัยตรวจสอบได้ โทร 1661 ศูนย์วิทยุแท็กซี่สยาม รถสวยรถดีต้องรถแท็กซี่สหกรณ์แท็กซี่สยามจำกัด โทร 029445290 0849119956
ท่านที่มีปัญหาเหล่านี้ สายตาสั้น สายตายาว แสบตา แพ้แสง ตาแห้ง น้ำตาไหล ตาฝ้าฟาง ต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อลม และอื่นๆเกี่ยวกับดวงตา สกายบิด ผลิตภัณฑ์ดูแลดวงตา สารสกัดจากดาวเรืองบริสุทธิ์ บำรุงป้องกันดูแลดวงตาของท่านด้วย สกายบิด จัดจำหน่ายโดยบริษัทสกายนิวเน็ตเวิร์กจำกัด สนใจติดต่อ 098 554 6595
ยาน้ำสมุนไพรจีนผสมโสมคนถังเช่า 100% และสมุนไพรอื่นๆ มากมายหลายชนิด ผลิตโดยคุณหมอนรงค์พุ่มโพงาม สรรพคุณบำรุงดูแลฝืนฟูร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ จัดจำหน่ายโดยบริษัทสกายนิวเน็ตเวิร์กจำกัด
ยาสีฟันเดนทัลไวส์ยาสีฟัน สูตร 3 in 1 ให้ลมหายใจของคุณหอมสดชื่น ยาวนาน ฟันขาว สะอาด และลดการเสียวฟันอย่างได้ผล ยาสีฟันเดนทัลไวส์ไม่ทำให้คุณผิดหวัง ไม่ทำให้ริมฝีปากแห้ง สั่งซื้อได้แล้วที่ Lazada หรือโทร 095 365 5299 095 365 5300 ลีจูริสมาลีนนาโนสเปรย์สเปรย์น้ำแร่ธรรมชาติจากญี่ปุ่น วิตามินอนุภาคนาโน และสเต็มเซลล์กุหลาบจากเทือกเขาแอลป์ เพิ่มความสดชื่นและกระจ่างใสได้ตลอดทั้งวัน สั่งซื้อได้แล้วที่ Lazada หรือโทร 095 365 5299 095 365 5300 โรงเรียนสอนดูแลผิวพรรณเอม โรงเรียนสอนเพื่อเทคนิคการทำสปาอย่างครบวงจรกว่า 20 ปี เรียนจบเปิดสปาได้ทันที เลือกเรียนได้ทั้งประกาศนียบัตรในประเทศและต่างประเทศ ทำงานได้ทั่วโลก สนใจติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 092 012 8920
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระพุทธรูปจำหน่ายโต๊ะมุกโต๊ะหมู่บูชา รับจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตทั่วประเทศไทย บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทร 081 880 7550
ช่วงคนดีร่วมทางร่วมธรรม สนับสนุนรายการโดย
VTAS GPS ทุกการเคลื่อนที่ของรถจะอยู่ในมือคุณ สนใจติดต่อ 098 936 1800
น้ำมันรำข้าวบีเวิร์ฟน้ำมันรำข้าวออร์แกนิกแท้ 100% บำรุงสุขภาพของคุณวันนี้ด้วยน้ำมันรำข้าวบีเวิร์ฟสนใจสั่งซื้อที่ Lazada หรือโทร 095-365-5299 095-365-5300
ค่ะ กลับมาพบกับรายการ ช่วงสุขภาพดีกับ Vice นะคะ ก็วันนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนสอนดูแลผิวพรรณเอมใช่ไหมคะ ดร.ภูมิ
ครับวันนี้ที่เราเมื่อสักครู่นะครับก็มีแขกรับเชิญนะครับคือคุณพลอยนะครับได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณในช่วงทั้งวันเนี่ยแบ่งเป็น4ช่วงไปแล้วนะครับเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งคือคุณยิ้มนะครับเดี๋ยวก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าก่อนถึง
ใช่ค่ะ
ช่วงต่อไปนี้ก็จะเป็นว่า วันนี้ที่จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนสอนการดูแลผิวพรรณเอมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยากทราบว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้าง คุณพลอยจะเป็นคน อธิบายให้ฟังใช่ไหมครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะโรงเรียนสอนการดูแลผิวพรรณเอมของเรานะคะเปิดมากว่า25 ปีแล้วค่ะเปิดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช2534เลยค่ะ
อืมค่ะโห20 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นได้ข่าวว่าเป็นโรงเรียนแรกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเป็นโรงเรียนแรกที่สอนเกี่ยวกับหลักสูตรความงาม ของโรงเรียนของเรานะคะนอกจากจะมีหลักสูตรไทยแล้วเนี่ยเรายังมีหลักสูตรจากต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหลักสูตร SIPTAC นะคะ
อ๋อค่ะ
ของประเทศอังกฤษค่ะ
ค่ะ
หลักสูตร SIPTAC เนี่ยค่ะเราได้เปิดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 ค่ะ
อ๋อค่ะ
เปิดมาเป็นเวลาค่อนข้างยาวนานแล้ว แล้วนอกจากหลักสูตร SIPTAC ของประเทศอังกฤษนะคะ เราก็จะมีหลักสูตร CIDETCO จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
จะถามนิดนึงค่ะก่อนที่จะเข้าไปถึง SIPTAC เนี่ย
ค่ะ
ปกติโรงเรียนสอนดูแลผิวพรรณเอมเนี่ยสอนอะไรบ้างคะ
สอนนวดหน้าค่ะ
ค่ะ
มีนวดหน้า มีนวดตัว มีทำเล็บ
ค่ะ
มีแว็กขน
ค่ะ
สอนเกี่ยวกับหลักสูตรความงามเกือบทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อครับ
อย่างที่ภาพนี่ก็เป็นหลักสูตรสปาทรีทเมนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลักสูตรสปาทรีทเมนต์ค่ะ
อย่างบางคนที่ต้องไปทำงานที่เกี่ยวกับสปาหรือว่าตามโรงแรมหรือว่าในเรือสำราญเนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องเรียนพวกหลักสูตรพวกนี้ทั้งหมดหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คืออยู่ที่ว่าเขาไปทำงานเป็นนวดหน้าหรือนวดตัว
อืมเพราะ
อืม
แต่ว่ามีการสอนนี่ครบเลยนะครับ
ฉะนั้น
ใช
ทั้ง
่
หน้าทั้งตัวทั้งเล็บทั้งอะไรต่างๆ
ใช่ทั้งแว็กขนด้วย
โอ้ดูแลแบบเบ็ดเสร็จใน
ค่ะ
โรงเรียนเดียวเลยนะครับ
ใช่
สอบถามนิดนึง
สามารถติดต่อเข้ามาได้
หลักสูตรไทยของเราก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลักสูตรไทยนี่ก็เหมือนหลักสูตรภาษาอังกฤษเลย หลักสูตรอังกฤษเลย
จะต่างกันค่ะหลักสูตรภาษาไทยเนี่ยค่ะก็คือจะเป็น ครูสอนจะเป็นของโรงเรียนแล้วก็เราจะเป็นคนสอบเองประกาศนียบัตรก็จะออกจากโรงเรียนสอนการดูแลผิวพรรณเอมเลยค่ะก็คือโรงเรียนเราเนี่ยได้รับการรับรอง มาจากกระทรวง ศึกษาธิการ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วแต่ว่าจะแตกต่างจากหลักสูตร SIPTAC จากประเทศอังกฤษนะคะคือหลักสูตรเนี้ยค่ะคือระยะเวลาการเรียนจะค่อนข้างยาวนานกว่าเพราะเรียนแบบ professional ค่ะแล้วก็ผู้คุมสอบนะคะ
อืม ค่ะ
examiner ค่ะจะบินตรงมาจากประเทศอังกฤษเลยค่ะ
อ๋ออย่างนี้มีเมื่อกี้มีภาพที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ
ใช
ชาวต่างชาติก็เป็น
่
examiner ซึ่งเป็นผู้คุมสอบนั่นเอง
ใช่ค่ะ
มาจากประเทศอังกฤษนะคะซึ่งจะมาคุมสอบเด็กนักเรียนที่โรงเรียน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ประกาศนียบัตรจากอังกฤษด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะหลักสูตรนี้ก็จะได้ในเรื่องของการทำงาน
ใช่ค่ะ
จบแล้วไปทำงานได้ทั่วโลกจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงค่ะ จบแล้วนะคะสามารถที่จะไปทำงานได้ทั่วโลกเลยค่ะเพราะว่าหลักสูตรSIPTAC เนี่ยนะคะก็คือได้รับการรับรองเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกเลยค่ะทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักหลักสูตรนี้เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่เป็นแบบ professional นะคะ เรียนยังไง professional ยังไงนะคุณ
Professional หลัก
Professional นะคะแล้วก็ลูกค้าเหมือนแบบถ้าเป็นนักเรียนจาก ที่เขามาจากต่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเป็นคนไทยหรือว่าเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมคะ
ครับ
ที่มาอบรมที่โรงที่มาเรียนที่โรงเรียนเราอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่เขาจะมาเรียนที่นี่แล้วก็ไปทำงานที่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่
ค่ะส่วนมากก็จะเป็นคนไทยที่ไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกแล้วก็ไปเป็นเจ้าของสปาซึ่งตามกฎหมายของต่างประเทศเนี่ยจะต้องจบใบประกาศของต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ใช
ใช่
ใช่ไหมคะ
่
ค่ะแต่บางคนนี่คือเขาบางทีภาษาอาจจะแบบไม่ได้เป็นเหมือนภาษาที่ประเทศเขาเขาอยากจะมาเรียนภาษาแม่เขาภาษาไทยเขาก็มาเรียนที่นี่แล้วค่อยเอาใบประกอบตัวเนี้ยไปประกอบอาชีพที่ต่างประเทศอะค่ะ
แต่ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะนี่ก็นับว่าเป็นประโยชน์เพราะว่ามาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยนอกจากเป็นภาษาไทยแล้วนะคะแล้วก็ยังไปทำงานที่เมืองนอกได้ด้วย
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับที่โรงเรียนเนี่ยสอนหลักสูตรภาษาอังกฤษบ้างไหมคะมีต่างชาติมาเรียนบ้างไหมคะ
มีค่ะ ต่างชาติก็สามารถมาเรียนได้ของเราก็คือจะมีที่เพิ่งจบไปก็คือจะเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวเดนมาร์ก
อ๋อ ค่ะ
มาเรียนที่นี่เพราะว่ามาทำงานอยู่ที่นี่ก็เลยมาเรียนอยู่ที่นี่เลย
อืม
ค่ะ
ของเราก็คือเป็นอินเตอร์เหมือนกันค่ะสอนภาษาอังกฤษก็ได้เป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
โอ้ครบวงจรเลยนะครับมาที่เดียวได้ทั้งหลักสูตรภาษาไทยหลักสูตรภาษาต่างประเทศแล้วก็สามารถไปทำงานได้ทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่นี้ พูดถึงตัวโรงเรียนอะไรต่างๆซึ่งมีอายุมาถึง
ปีที่ 25
25 ปีแล้วนะครับโอ้เข้าสู่วัยเบญจเพสแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ
มันจะต้องการทำสปาอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมีใช้ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับตอนนี้จะมีผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่จะมาแนะนำบ้างวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ของเราก็ตอนนี้ก็จะมีเป็นตัวรจนานะคะที่อยู่ข้างหน้าตัวนี้เป็น
ค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนแล้วก็มีลูกค้าที่ไปเปิดสปาเขาก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะมีเป็นพวกสครับมาร์ค cleansing milk แล้วก็โลชั่นนะคะที่
ค่ะ
อืม
ช่วย แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่โดดเด่นก็คือจะเป็น cleansing milk กับโลชั่นที่
ค่ะ ตรงนี้นะคะ
แบ่งตามสภาพผิวหน้านะคะ
อ่า
ได้3สภาพผิวหน้าค่ะถ้าเป็นของรจนานะคะก็จะมีผิวหน้าธรรมดา normal นะคะผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวหน้ามันค่ะ
อื ครับ
ตัวนี้คือเหมือนว่าถ้าลูกค้าแต่ละคนก็คือผิวหน้าไม่เหมือนกันคือเลือกใช้ได้ตามสภาพผิวหน้าเลยค่ะ
แสดง ครับ ครับแสดงว่าใส่ใจถึงขนาดที่ต้องมีการวิเคราะห์ผิวก่อนว่าผิวเนี่ยเป็นประเภทไหนใช่ไหมครับจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับสภาพผิวของแต่ละท่านด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าพลาดนะคะ
ครับ
เพราะเราจะมีคำถามช่วงท้ายชั่วโมงเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะได้ตัวมาร์คหน้าไปลองใช้นะคะ ใครที่ตอบคำถามถูก อย่าลืมติดตามคำถามให้ดีนะคะ
ครับก็ฝากหมายเลขโทรศัพท์ไปเลยนะครับ 026757696 นะครับเดี๋ยวพอได้ยินคำถามแล้วเนี่ยก็ โทรเข้ามาตอบคำถามเลยนะครับจะได้รับของ
ของรางวัล
ของรางวัลนะครับ
ของรางวัลเป็นมาร์คหน้า เอ๊ะ เมื่อกี้เดี๋ยวทวนนิดนึง เอ๊ะ ซิปแท็กเนี่ยค่ะ หลักสูตรซิปแท็กเนี่ยที่เป็นหลักสูตรต่างประเทศเนี่ยมาจากประเทศอะไรนะคะ
ประเทศอังกฤษค่ะ
อ๋อประเทศอังกฤษนะคะอ๋อ
อืม
เป็นหลักสูตรอินเตอร์จริงๆ อันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะคะ ว่าเป็นหลักสูตรจากประเทศอังกฤษค่ะ
ครับ
ค่ะ เมื่อกี้ต่อถึงผลิตภัณฑ์รจนาแล้ว ในการเรียนการสอนเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ ความงามอีกยี่ห้อหนึ่งชื่อโซทิส
ใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงรายการสัปดาห์ก่อนหน้านี้ค่ะ มีโซทิสมาออกแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เอาโซทิสฝรั่งเศสเนี่ยมาสอนในหลักสูตรเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีผิวแต่ละคนนะคะไม่จะแพ้ง่ายอาจจะแพ้ของรจนาก็คือสามารถใช้เป็นตัวโซทิสได้เพราะโซทิสนั่นคือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อสภาพผิวหน้าค่ะช่วย บำรุงผิวหน้า แล้วก็ทางฝรั่งเศสที่ปารีสอะค่ะจะมีเป็นศูนย์วิจัยอะค่ะที่เป็นแบบว่าวิเคราะห์ผิวหน้าเราอะค่ะว่าตัวผลิตภัณฑ์ตัวไหนเหมาะกับสภาพผิวหน้าแต่แบบไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันจะมีตัวนี้จะเป็นทรีทเมนต์พิเศษอะค่ะเป็นออกซิยองอะค่ะช่วยบำรุงให้ผิวหน้ากระจ่างใส
เนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของโซทิสของเราก็คือจะมีเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัวรจนาเหมือนกันก็คือเป็น milk กับโลชั่นที่โดดเด่นแต่ว่ามันจะมีเพิ่มอีกมาอีก
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ผิวหน้าหนึ่งก็คือผิวเส้นเลือดฝอยเหมาะสำหรับคนที่แบบผิวหน้าบาง
ค่ะ รู้สึกว่าจะมีสายเข้าใช่ไหมคะ
อ๋อ
ค่ะ มีสายเข้าเข้ามาแล้ว
ค่ะนี่ขึ้น
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลักสูตรซิปแพคมาจากประเทศอะไรคะ
ประเทศอังกฤษครับ
อ๋อ
อืม
ตอบถูกนะคะ
ครับคุณอะไรนะครับ
คุณราเมศครับ
คุณ
คุณราเมศ
จาก
ราเมศ
นะครับ
จังหวัดไหนคะ
กรุงเทพครับ
อ๋อ อยู่กรุงเทพนะคะยังไงเดี๋ยวต้องขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรายการของเรานะคะ
ครับ อืม
ครับ
ก็ฝากชื่อกับที่อยู่ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะส่งติดผลิตภัณฑ์ไปที่บ้านค่ะ
ครับ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แสดงว่า ต้องเรียนว่าไม่ใช่เฉพาะสุภาพสตรีเท่านั้นเองนะครับที่สนใจใส่ใจกับเรื่องผิวพรรณอะไรต่างๆเรื่องการดูแลผิวพรรณต่างๆ
อืม
สุภาพบุรุษก็สนใจใส่ใจด้วยนะครับก็มีการโทรเข้ามาด้วยครับ
น่าสนใจเช่นกัน
ค่ะ
ต่อในส่วนของตรงนี้ครับ
นอกจากนั้นนะคะเมื่อกี้บอกว่าผลิตภัณฑ์โซทิสจากฝรั่งเศสเนี่ยกับรจนาเนี่ยจริงๆเป็นสปา product เหมือนกันคือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในสปา
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความละเอียดอ่อนของการเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยจะต้องมีการวิเคราะห์สภาพผิวก่อน
ใช่ค่ะ ก็คือ จริงๆแล้วในหลักสูตรการเรียนการสอนที่โรงเรียนสอนการดูแลผิวพรรณเอมของเรานะคะก็จะมีการวิเคราะห์สอนวิเคราะห์สภาพผิวเพื่อที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับผิวแต่ละชนิดของลูกค้า
ค่ะ
ค่ะก็คือจะแบ่งออกเป็นอย่างที่คุณยิ้มได้แจ้งแล้วนะคะก็จะมีผิวธรรมดาผิวมันผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็คือเราจะมีการสอนอยู่แล้วฉะนั้น
ค่ะ มีสายเข้ามาอีกแล้วนะคะแหม
อันนี้ค่ะอันนี้โทร
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
คุณอะไรนะครับ
ครับวิรยุทธ์ครับ
คุณวิรยุทธ์นะครับคุณวิรยุทธ์ครับมาได้ยินคำถามนะครับว่า
คุณวีรยุทธ์
ซิปแท็กมาจากประเทศอะไร
หลักสูตรซิปแท็ก
ประเทศอังกฤษครับผม
ประเทศอังกฤษ
อ
โอ้วันนี้มีแต่
ครับอ๋อ
ืม
คุณผู้ชายโทร
ใช่
เป็นผู้ติดตามชมต่อเนื่องครับ
มาเนาะ ค่ะก็
ก็
ติดต่อหลังไมค์นะคะแล้วก็จะได้รับมาสก์รจนาไปทดลองใช้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกจะเป็นสุภาพบุรุษมากกว่านะครับ <laughs>
สงสัยต้อง นำไปให้สุภาพสตรี
สวัสดี
อ๋อครับ
แฟนที่บ้านแน่เลย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะก็มาต่อกันนะคะก็คือวิเคราะห์สภาพผิวมันจะมีเรื่องของเนี่ยสมมติเราแต่งหน้าเนี่ยเราจะเข้าสปา
อืม
นี่ beauty therapist ที่อยู่ในสปาเนี่ยเขาจะทำอะไรให้เราก่อนนะคะหน้า
จริงๆเขาต้อง
เป็น cleansing
เป็น cleansing ค่ะเป็นล้างเครื่องสำอางค่ะ
ต้อง ค่ะ อ๋อตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีน้ำนมนะคะเป็น
ค่ะ
cleansing milk เพื่อที่จะเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าก่อนก่อนที่จะวิเคราะห์ผิว
ก่อนที่
ใช่
หน้าค่ะก็คือต้องเช็ดให้หน้าเนี่ยค่ะไม่มีเครื่องสำอางบนใบหน้าก่อนเ
อ๋อค่ะ
อืม
พื่อที่เราจะได้เห็นใบหน้าที่แท้จริง
อ๋ออย่างนี้ก็เห็นหมดเลยสิคะว่าอุ้ยเป็นสิวเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม ใช่
ใช่
เพราะเราจะได้รักษาบำบัดได้ถูกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะเราจะได้เลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้อย่างเหมาะสมเพื่อที่จะตรงกับสภาพผิวหน้าของแต่ละท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นพอเราล้างเสร็จแล้วเราไงต่อคะ
ล้างเสร็จแล้วเราก็ต้องตามด้วยโลชั่นค่ะเป็นเหมือนโทนเนอร์ค่ะที่จะปรับสภาพใช่กระชับรูขุมขนแล้วก็ปรับสภาพผิวค่ะ
ค่ะ กระชับ ค่ะหลังจากนั้นคะ
หลังจากนั้นก็จะทำการสครับค่ะ
อ๋อสครับ
สครับของเราก็จะมีสครับค่ะอันนี้ครีมนวดนะอันนี้ตัวนี้นะคะจะเป็นสครับ ของเราสครับรจนาก็มีของโซทิสก็มีค่ะก็คือจะสครับผิวหน้าเพื่อที่จะ
ค่ะ
อันนี้จะเหมาะกับคนที่มีผิวมันหรือผิวธรรมดาก็ได้ค่ะก็คือสครับเพื่อที่จะทำความสะอาดผิว
อืม
บริเวณรูขุมขนนะคะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
หลังจากนั้นพอเราสครับเรียบร้อยแล้ว
พอสครับเสร็จแล้ว
ก็เป็นขั้นตอนของการนวดค่ะ
เรา
ค่ะ
ใช
การนว่ดหน้าแล้ว
ใช่
ซึ่งขั้นตอนนวดหน้าเนี่ยจะต้องมาเรียนใช่ไหมคะถึงจะทราบ
ใช
ใช่่
ค่ะเพราะว่าของเราจะมีท่าพิเศษด้วยที่
ค่ะ ใช่
อ๋อ
ไม่เหมือนจากสถาบันอื่น
ค่ะ
ค่ะก็คือ
ค่ะก็มีค่ะ
การนวดหน้านี่ช่วยในเรื่องไหนคะทำไมถึงต้องนวดล่ะคะ
อ่า
มีสายเข้าค่ะ
อ๋อมีสายเข้านะคะ
เป็นจังหวะเป็นระยะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรนะครับ
คุณอะไรคะนะคะ
ศรีไพรค่ะ
จากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โอ้มาถึง
อืมอันนี้ไง
จากโคราชเลยนะครับ
เมืองโคราชนะคะ
ค่ะค่ะ
หลักสูตรซิปแพคมาจากประเทศอะไรคะ
ประเทศอังกฤษค่ะ
โอ้ค่ะตอบถูกนะคะ
อืมมันได้เกตตอบถูกค่ะ
ด้วยครับ
วันนี้เราแจกมาสก์นะคะสำหรับไปพอกหน้าได้เลยค่ะที่บ้าน
ต้องอธิบายวิธีการใช้ มาสของรจนาก่อนไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวผู้ชมที่รับชมอยู่ได้ รับรางวัลไปแล้วจะต้องใช้ยังไงบ้าง
มา
ก็คือเหมือนว่าเราอะค่ะทำขั้นตอนเหมือนที่คุณพลอยชมพูนะคะแจ้งไปแล้วคือเหมือนว่าขัดสครับเป็นตัว
อ่ะ
cleansing เป็นตัวโทนเนอร์เสร็จแล้วก็เป็นตัวสครับแล้วก็นวดนวดเสร็จแล้วคือเราก็มาร์กแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นขั้นตอนเหมือนในสปาอย่างเงี้ยเรา
อ๋อ
ค่ะ
ทำความสะอาดผิวหน้าเราให้สะอาดนะคะแล้วเราก็ลงโทนเนอร์แล้วเราก็คือทามาร์กตาม
คือ ก็คือสรุปง่ายๆว่าหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ย
อืม
ทำความสะอาด
จะทำการมาร์กหน้าเนี่ยหน้าเราเนี่ยต้องสะอาดก่อนนะคะเพราะว่า
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ถ้าเราจะมาร์กอะไรสักอย่างเนี่ย สารต่างๆที่อยู่ใน ตัวมาร์กเนี่ยจะได้เข้าไปในสู่รูขุมขนเราได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ดีนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะหลังจาก
การมาสก์หน้านี่คือการ บำรุงผิวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
จะมีสารที่มีประโยชน์ต่อผิวพรรณนะครับจะได้บำรุงให้ผิวหน้าเนี่ยสดชื่นแล้วก็กระจ่างใส
กระจ่างใส
ค่ะเป็นการบำรุงแบบล้ำลึกนะ
อืมครับ
ใช่
ใช่
คะจาก
ค่ะ
ค่ะ
ครีมที่เราใช้อยู่
ค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอเรามาร์กอะไรเสร็จ
ค่ะ
ยังไงต่อคะต้องตามด้วยอะไรต่อไหมคะ
ตามด้วยบำรุงค่ะมาร์กเสร็จแล้วก็คือทำความสะอาดมาร์กออกให้หมดนะคะแล้วก็เราก็บำรุงด้วยครีมบำรุง
ค่ะ
อ่า
ถ้าเรามาร์กตอนกลางวันอย่างเงี้ยเราก็ทาครีมกันแดดทับหลังจากทาครีมบำรุงเสร็จนะคะ
ค่ะ
เป็นการปิดท้ายเพราะว่าถ้าไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยคือมันก็คือถ้าออกไปเจอแสงแดดหรือว่าแสงไฟอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดฝ้ากระได้ง่ายค่ะ
ค่ะค่ะอันนี้ก็เป็น
ถ้า ถ้า ท่านผู้ชมเนี่ยเกิดข้อสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะให้เบอร์โทรไปนิดไหมครับเผื่อว่าจะขอคำแนะนำในการที่จะดูแลผิวพรรณต่อ
ค่ะ
เบอร์ที่เบอร์โทร
ค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจผลิตภัณฑ์ของรจนาหรือว่าผลิตภัณฑ์ของโซทีที่มาจากฝรั่งเศสนะคะ
เบอร์ ฝรั่งเศสค่ะ
ติดต่อได้ที่092 092 36 ขอโทษค่ะ09085 949 6859ค่ะขอโทษค่ะ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
0859496859ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดสนใจอยากเรียนสปาล่ะคะ
ค่ะโทรมาได้เลยนะคะที่02ค่ะ8866500ค่ะ02 8866500ค่ะ
ค่ะก็ท่านผู้ชมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรจะฝากให้ถึงท่านผู้ชมอีกไหมครับคุณพลอยกับคุณยิ้ม
สำหรับผลิตภัณฑ์สปาจะฝากไว้ว่าแตกต่างกับที่อื่นยังไงคะว่าทำไมถึงต้องเลือกใช้ของเรา
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะทั้งรจนาแล้วก็โซทิสนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนกับผิวหน้านะคะเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ รับประกันว่าถ้าเป็นตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือใช้แล้วผิวแพ้ที่แพ้ง่ายมากๆอย่างเงี้ยใช้ได้แน่นอนค่ะ
และที่สำคัญมีอย.ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีอย.แน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วก็ราคาเป็นยังไงคะ
ราคาก็จับต้องได้ค่ะถ้า
ย่อมเยา <chuckles>
ใช่ค่ะเหมือนถ้าเป็นโซทิสมันก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งถ้าเป็นรจนาก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
ค่ะแต่เห็นหลังจากที่ออกรายการเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วมีท่านผู้ชมโทรมาสอบถามราคา
ค่ะก็คือถ้าเป็นตัวเหมือนลูกค้าที่โทรมาเป็นลูกค้าเป็นโซทีสนะคะโทรมาก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของเราคือเทียบเท่ากับ
นะคะ ค่ะ
counter brand ที่อยู่ในห้างทั่วไปเลยนะคะถ้าเป็นตัวโซทีสนะคะคือใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วคือไม่แพ้ง่ายด้วยก็คือถ้า counter brand ทั่วไปอย่างเงี้ยของเราก็เหมือนกันแต่ว่าของเราอาจจะแบบไม่มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์เท่ากับตัว counter brand เท่าไหร่
ค่ะ
แต่ว่าผลิตภัณฑ์นี่คือใช้ดีมีอายุยาวนานด้วยอะค่ะลูกค้าก็คือใช้แล้วติดใจแน่นอน
ค่ะก็มีภาพลูกค้าที่ไปทดลองใช้ก็ยังโหอายุมากแล้วแต่หน้ายังใสอยู่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านทั้งสองมากนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับความงามไม่ว่าจะ
อ๋อผมครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของโรงเรียนสอนสปาหรือเรื่องของสกินแคร์นะคะก็ สำหรับช่วงหน้าค่ะอย่าลืมติดตามรับชมนะคะช่วงรายการตามหลักกิโลค่ะวันนี้คุณไพฑูรย์ศรีโฮงนะคะจะพาไปเที่ยวจังหวัดสงขลาค่ะ ก็วันนี้เราทั้ง
ก็ต้องขอบคุณคุณพลอยคุณยิ้มนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
สำหรับเราและทีมงานวันนี้นะคะก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ทีมงาน
ก็พบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะสุขภาพดีเอาไว้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยมูลนิธิเพื่อคนขับรถแท็กซี่ Taxi Driver Foundation
อาหารทะเลกั้งกุ้งมังกรซีฟู้ดเราจำหน่ายอาหารทะเลมีชีวิต และแบบสดมามากกว่า 20 ปีจากทะเลอันดามัน สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0902100237 แฟนเพจกั้งกุ้งมังกรซีฟู้ด to your door
เซย่าออโต้สาขาจังหวัดนครราชสีมา รับจัดทำพรมปูพื้นรถยนต์เข้ารูป 5D สนใจติดต่อ 082 101 6474 088 708 0428